And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. We'll all be best friends too.
อ่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับคนพากย์กันอีกแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าเอ่อมีน้องขอมานะคะว่าให้ทำแบบว่าเอ่อเอ่อคลิปคนพากย์ที่อะไรอ่ะเขาลงคลิปไปเที่ยวประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยใช่ไหมอ่า ก็เดี๋ยวเราจะทำให้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าแอป KineMaster เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่เลยนะจ๊ะ แล้วก็กดคำว่าสร้างเลยเนาะ
อ่ะโอเคค่ะ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำการเลือกพื้นหลังสีดำออกมาก่อนนะจ๊ะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ โอเค แล้วก็กดไปที่ layer แล้วตามด้วย media ค่ะ เราก็จะไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะนำมาทำเป็นปกคลิปนะคะ ในที่นี้ล่ะ เราจะขอยกตัวอย่างเป็น เอ่อ เอ่อ อันไหนดีล่ะ อัน อันนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นภาพที่เราถ่ายมาที่เอเชียทีคเนาะอ่ะ ซึ่งภาพที่ทุกคนจะเอามาทำปกคลิปเนี่ยก็เป็นภาพที่ทุกคนถ่าย คือเขาเรียกว่ายังไงอะคือถ่ายไว้เพื่อจะทำปกคลิปโดยเฉพาะเลยนะคะ หรือว่าไปเลือกรูปจากเอ่อพวก Google อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนไปนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาเนาะ ก็อันนี้จะทำการตั้งชื่อ ตั้งชื่อคลิปนะคะ เอาเป็นอะไรดีล่ะ ไปเที่ยวก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ไปเที่ยวนะคะ ขออนุญาตพิมพ์สักครู่ พิมพ์ช้านิดๆนะจ๊ะ อ่ะ ไปเที่ยวนะจ๊ะ อ่า เรายกตัวอย่างแค่นี้ก่อนละกันเนาะ อืม โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ขยายเลย เอาไปไว้มุมใดมุมหนึ่งของจอนะคะ มุมบน มุมขวา เอ่อ ก็แล้วแต่นะคะ แต่เราจะเอาไว้ตรง เอ่อ ตรงนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เปลี่ยนสี แล้วก็ เอ่อ กด เขาเรียกว่าอะไร กดขอบ ขอบดำขึ้นมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีขอบ อ่า เอาเป็นสีแดงก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ เปลี่ยนสีตัวหนังสือด้วยนะจ๊ะ อืม สีแดงก็เกินไป <laughs> เอาสีอื่นสิ เอาสีนี้แล้วกันนะจ๊ะ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเลือกฟอนต์ตัวอักษรที่เราต้องการเนาะ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ อ่า ไปเที่ยวได้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็เลื่อนรูปภาพตามที่เราต้องการนะจ๊ะ เอาจะเป็นมุมไหนยังไงก็ได้นะจ๊ะ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะคะ เช่น เอ่อ พวกสติกเกอร์ สติกเกอร์นะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องไปแล้วเนาะ ถ้าใครอยากให้สอนทำอะไรอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ